รักไม่สมหวังเป็นเพราะผู้หญิงร้ายหรือผู้ชายแย่กันแน่ครับ
ผู้หญิงเข้าใจผู้ชายแบบผู้หญิง ผู้ชายเข้าใจผู้หญิงแบบผู้ชาย ผู้หญิงหวังจะให้ผู้ชายเป็นแบบที่ตัวเองต้องการ ผู้ชายหวังจะให้ผู้หญิงเป็นแบบที่ตัวเองต้องการ ผู้ชายจึงไปอยู่กับผู้ชาย ผู้หญิงจึงไปอยู่กับผู้หญิง ใช่ไหม เราถึงมีผู้ชายรักผู้ชายมากขึ้น ผู้หญิงรักผู้หญิงมากขึ้น ถามว่าทำไม เพราะว่าเราอยากได้อีกคนหนึ่งซึ่งเพศตรงข้ามกับเราให้คิดเหมือนเรามันเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดเราเข้าใจสักอย่างเนี่ยชายหญิงเนี่ยจะคิดต่างกัน ถ้าสองคนมาอยู่รวมกัน แล้วสามารถรวมกันเป็นหนึ่งได้เนี่ย ชีวิตครอบครัวมีความสุขไหมครับ เรามาถึงอีตอนจะเลิกลากัน สมมุติว่าน้องที่เป็นผู้หญิงจะเลิกลากับผู้ชาย น้องจะไปบอกผู้ชายไหมเธอดีไปสำหรับฉัน น้องผู้ชายถ้าเกิดจะเลิกกับผู้หญิง น้องจะไปบอกผู้หญิงไหมว่าเธอเป็นเทพธิดาฉันมันไอมารฉันขอไปก่อน
ไม่บอกครับ
เห็นไหมครับ โลกมันเปลี่ยนไปนะน้อง ถามว่าทำไมเป็นแบบนั้น เพราะว่าการเรียนการสอนเนี่ยเราเปลี่ยนไป เราเปลี่ยนจากสังคมอัตนัยเป็นสังคมปรนัย สังคมอัตนัยครูจะออกข้อสอบปัญหา แล้วให้ลูกศิษย์หาเหตุหาผลหาตนหาประมาณอะไร เพื่อที่จะแก้ปัญหานั้นถูกต้องไหมครับ แต่ต่อมาเราเปลี่ยนเป็นสังคมปรนัย ฉันเลือกข้อนั้นข้ออื่นเป็นไง ผิดหมด ถึงฉันเลือกผิดท่านยังหาคนถูกผิดเลย ใช่ไหม เพราะเรากำลังอยู่ในสังคมที่ว่าตัวกูของกูข้าเก่งที่สุดข้าดีที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาผู้ชายบอกจะแต่งงานผู้หญิงเนี่ยจะบอกผู้หญิงว่าถ้าเธอรักฉันเธอต้องทำตามฉัน ผู้หญิงก็บอกผู้ชายถ้าเธอรักฉันเธอต้องทำตามฉัน เป็นอันว่าเราต้องการคนมารักเราเอาใจเราใช่ไหมแล้วเราคิดจะเอาใจเขาไหมไม่ เพราะฉะนั้นน้องๆจำไว้นะครับ อัตราการหย่าร้างอัตราการเลิกร้างคนยุคแรกเนี่ย 17.7% อัตราการหย่าร้างคนในยุคนี้ก็คือ 55.5% แต่งสองหย่าหนึ่งถามว่าทำไม เพราะอีกคนไม่ได้ดังใจ เพราะอะไร เพราะเราเอาตัวเราเป็นที่ตั้ง มนุษย์จะมีส่วนดี มนุษย์จะมีส่วนร้ายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองเห็นส่วนที่ดีของเขา และมองเห็นว่าส่วนที่ด้อยนั้นเนี่ยมันพอทนได้ เราจะมีความสุขไหมครับ เราจะมีความสุขขึ้น เพราะนั่นคือปัญหา ที่น้องๆจะต้องเจอ เวลามีคู่ครับจำไว้นะ มองนานๆ อย่ารีบกระโจนเข้าใส่ เพราะถ้ารีบกระโจนเข้าใส่มันจะไม่ได้คนดี มันก็จะรีบร้อน เดี๋ยวนี้ทั้งชายและหญิงที่ดีๆ น้องว่ามีมากหรือมีน้อยครับ มันมีน้อยลงไปทุกวันแล้ว มันมีแต่ผู้ชายและผู้หญิงที่เห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังหาดีไม่ได้จำไว้นะ อยู่กับพ่อแม่ไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ ดีไหมครับ นั่นคือคำตอบครับ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร